สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube เนาะที่ติดตามนะครับ ตอนนี้นะครับผมจะพาไปเที่ยวนะครับ ฮอว์คสเบอรี ริเวอร์ นะครับ เป็นอีกเมืองพักตากอากาศอีกเมืองหนึ่งเนาะที่ไม่ได้ไกลจากซิดนีย์เนาะเรามาดูกันว่ากิจกรรมที่นี่มีอะไรบ้างนะครับ มี กิจกรรมที่แบบว่าเด่นๆที่นี่ก็คือจะมีชมนะครับ ธรรมชาตินะครับ คือขึ้นรถไฟโบราณเนาะก็จะมีรถไฟโบราณมาคอยให้บริการนะครับ เป็นอีกเมืองหนึ่งที่น่าสนใจแหละ เพราะว่า จุดเด่นมันคือมันไม่ได้ไกลจากซิดนีย์ไง มันนั่งรถไฟนะครับ จากสถานีเซ็นทรัลเนี่ยมา ไม่ถึง 2 ชั่วโมงอะ่ะ มันก็เที่ยวได้แล้วอะ่ะ ตรงเนี้ยเนาะ โอเค ซึ่ง ผมมองว่ามันก็เป็นสถานที่อีกที่หนึ่งเนาะ มันไม่ได้เพิ่งสร้างนะ ที่นี่เป็นเมืองมาตั้งนานละนะครับ ซึ่ง มันก็ไม่ได้ไกลและรถจากในเมืองเนี่ยมาทุก1ชั่วโมงนะครับ ซึ่งรถที่จะไป นิวคาสเซิลเนี่ยก็จะมาจอดที่นี่นะครับ รถจะออกจากเซ็นทรัลทุก1ชั่วโมงก็จะมาถึงตรงนี้นะครับ บรรยากาศที่นี่ดีมากนะครับ ดีจริง ๆ นะคะ โอเค เรามาแล้วเดี๋ยวเราจะต้องไปดูเดินดูรอบๆว่าที่เนี่ยมันมีอะไรบ้างน่าสนใจไงบ้างนะครับ เดี๋ยวตามผมไปเลยครับว่ามันจะมีอะไรที่น่าเที่ยวตรงไหนนะ และมีจุดไหนที่สามารถถ่ายรูปได้บ้างนะครับ เมืองนี้เป็นเมืองที่ คนชอบมาตากอากาศเนาะเป็นเหมือนสถานที่ตากอากาศแล้วก็จะซื้อบ้าน ริมทะเลทิ้งไว้นะครับ แล้วก็มาพักตากอากาศกันนะครับ บรรยากาศที่ ริเวอร์แห่งนี้คือดีมากครับ มันโอเคเลยอ่ะ เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ถ้าเกิดใครมาเที่ยวเนาะแค่ลงตรงสถานีอ่ะก็คือเดินเที่ยวแล้วก็ชมวิว นะครับ ต่างๆได้เลย เนี่ยข้างหลังนี้ก็จะเป็นรถไฟนะครับ ซึ่ง บรรยากาศที่มีรถไฟวิ่งข้างหลังเนาะแล้วก็ เดินเที่ยวอย่างเงี้ยมันโอเคมากเลยครับผม และตรงเนี้ยก็จะนอกจากจะเป็นที่เที่ยวแล้วยังมีเรือประมงนะครับ เห็นไหม เป็นเรือประมงที่เขามาทำประมงนี่แหละ ส่งที่ fish market นะครับ ก็จะมีเรือวิ่งออกมาตรงนี้นะฮะมันเป็นที่ที่ออกไป ริเวอร์ได้แม่น้ำได้ครับผม ซึ่งสถานที่ตรงนี้ก็อีกที่หนึ่งเนาะราคาไม่แพงประหยัด ค่ารถไม่ถึง ไปกลับไม่น่าจะเกิน 15 ดอลเนาะ7เหรียญกว่านะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครจะมาก็แนะนำเลยถูกมาก แล้วก็สามารถ ที่จะไปเช้าเย็นกลับได้นะครับทริป ไม่จำเป็นจะต้องค้างคืนก็ได้เนาะสำหรับคนที่ไม่อยากอยู่นะครับ ซึ่ง ฝั่งด้านโน้นก็จะเป็น เรือยอชต์นะครับ ที่เขามาจอดมาเที่ยวมาอะไรกันนี่แหละ ช่วง weekend เนาะโอเคงั้น เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ ต่างๆกันดีกว่านะครับ พาชม ที่จอดเรือนิดนึง พื้นที่ตรงนี้สวยนะครับ สวยเหมือนเขาก็กำลังที่จะพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าใครมีรถส่วนตัวมานะ มันก็จะมีแบบไร่ส้มเนาะมีไร่ส้มมีฟาร์มนะครับสวนต่างๆให้เราได้ไปเก็บกันนะครับผม โอเคนี่ก็นอกจากว่านั่นแล้วก็จะมีบริการเนาะ ให้ขับเห็นไหมเห็น boat ไหมครับ boat ตรงนู้นอ่ะนั่นคือเรือนะครับให้เช่าเป็นเจ็ตสกีเป็น boat ก็สามารถที่จะเช่าได้นะครับ ตรงนี้ โอเค สวยครับสวยแนะนำเลยนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเหมือนกำลังจะเข้าสู่ หน้าร้อนเนาะแต่มันก็อากาศร้อนที่นี่ไม่เหมือนอากาศร้อนเมืองไทยอ่ะคือเย็นสบายเนาะ เนี่ยบรรยากาศเนี่ยรถไฟก็จะวิ่งไปวิ่งมา ซึ่งได้บรรยากาศแบบว่าต่างจังหวัดมากนะครับ นอกจากนี้แล้วเนาะเมืองนี้นะครับ ก็ยังจะมี public transport แต่ว่าจะเป็นเรือนะ เป็น boat นะ ก็จะมีเนี่ยเห็นไหม ก็จะมี Dangar Island มีอะไรอย่างเงี้ย เป็นสำหรับ คนที่มาเที่ยวนะครับ ก็สามารถนั่งเรือเที่ยวชมได้ นะก็จะมีรอบเรือ ให้เช็คนะครับสำหรับคนที่สนใจ โอเค เดี๋ยวเราเดินไปดูตรง ที่ให้ เช่าเรือกันดีกว่า เพราะตอนนี้ผมมาแวะตรงนี้แค่1ชั่วโมงนะครับ แล้วก็จะไปนิวคาสเซิลต่อนะครับ แค่ ลงมาถ่ายรูปเก็บบรรยากาศเฉยๆเนาะ บรรยากาศก็โอเคเลยนะครับ ซิดนีย์ออสเตรเลียก็ยังน่าเที่ยวเหมือนเดิม บรรยากาศนี่คือบรรยากาศชนบทจริงๆเลยนะ แบบว่าคนที่ชอบต่างจังหวัดอ่ะ ก็จะชอบแหละ อารมณ์แบบนี้นะครับ แล้วตรงนี้ ก็จะมีสำหรับสถานที่เช็คอินเนาะเป็น postman ก็คือเป็นออฟฟิศ post office หรือไปรษณีย์บ้านเรานั่นแหละ ก็จะมีสัญลักษณ์ของไปรษณีย์ที่นี่อยู่นะครับ ก็เหมาะกับการถ่ายรูปมาก ตรงนี้นะฮะเนี่ยก็จะเป็น ให้มาหย่อนตรงนี้นะครับ สามารถนั่งได้ถ่ายรูปได้ไปรษณีย์ เล็กๆนะครับ เหมือน อารมณ์ให้เช็คอินนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปดู เดินดูรอบๆอีกที่หนึ่ง ว่ามันมีอะไร น่าสนใจบ้างตรงนี้ รู้สึกทางด้านโน้นก็จะเป็น น่าจะเป็น wharf ส่วนตัวนะครับ น่าจะเป็น wharf ส่วนตัว เนี่ยเพื่อนถ้าเกิดมาเอารถส่วนตัวมาก็สามารถที่จะจอดได้นะครับ สามารถที่จะจอดตรงนี้ได้ เหมือนค่าจอดก็จะฟรีนะ ไม่เสียเงินนะครับเอารถมาจอดแล้วก็สามารถที่จะเดินเล่นได้ ที่นี่มีครบมาหมดทุกอย่างทั้งร้านอาหารทั้ง บาร์เล็ก ๆ นะครับ แต่ว่าไม่ได้แบบว่าใหญ่นะ เป็นแบบว่าเหมือนเล็กๆอะสำหรับเป็นในหมู่บ้านอะไรเงี้ย ครับ ก็จะมีส่วนมาก นี่จะค่อนข้างมีอายุนะครับ เป็นเหมือนคนที่เขา retire แล้วนะครับ retire แล้วแล้วก็มาอยู่ที่นี่กันนะครับ เป็นเมืองเล็กๆ เมืองน่ารักครับ ที่นี่น่าจะประชากรไม่น่าจะเกิน 5,000 หรือ 10,000 คนนะ ตรงนี้นะครับ แต่เหมาะมากสำหรับที่แบบเพื่อนที่มานะครับ เป็นกลุ่มเล็กๆนะฮะมาเที่ยวนะครับ โอเค มันจะมีเรือให้เช่าด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ให้เช่าเรือเนาะสำหรับคนที่อยากจะเช่าเรือนะครับ สามารถที่จะเช่าได้ตรงนี้นะครับ ก็จะมีราคาบอกหรือว่าเนี่ยก็จะมีราคาของเจ็ตสกีนะครับ ก็จะบอกว่าราคาเท่าไหร่ยังไงสำหรับคนที่ชอบเช่าชอบเล่นเจ็ตสกีนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเดินลงไปดูตรงนั้นอีกนิดนึง ซึ่งถ้ามาแล้ว กลัวจะไม่มีอะไรทำกลัวจะแบบอด ไม่มีร้านอาหารอะไรเงี้ย ไม่มีกิจกรรมไม่ต้องกลัวที่นี่กิจกรรมเยอะมากนะครับ แค่เพื่อนๆมาเดินป่าเนี่ยก็หมดไปเป็นวันละนะครับ โอเครู้สึกตรงนี้ก็จะมีโรงแรมให้เช่าด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากจะค้างคืนตรงนี้เนาะหรูหน่อยหรือว่าถ้าเกิดจะกางเต็นท์ก็คงต้องติดต่อสถานที่ว่าต้องไปกางเต็นท์ตรงไหนนะครับ ก็จะเป็นอีกอันนี้หนึ่งนะครับผม โอเค ทางด้านนี้ก็ไม่มีอะไรละไม่มีอะไรละ เดี๋ยวเราเข้าไปดูตรงที่ให้เช่าโบ๊ทกันดีกว่านะครับว่ามันเป็นยังไงเนาะโอเครู้สึกว่าตรงนี้จะเป็นRiver Marina นะฮะน่าจะเป็นที่ให้เช่าเรือนะครับ ก็จะมีราคาต่างๆนะครับ บอกไว้ โอเค เราเข้ามาข้างในละ จะมีของพวก souvenir เนาะให้ซื้อเป็นของฝากนะครับ โอเค นี่เรามาตรงหน้า wharf ละก็สวยดีนะฮะ เป็น wharf เล็กๆ ไม่ได้ใหญ่อะไรเนาะ แต่ว่าก็มีที่ให้เช่าเรือนะคะ เนี่ยก็จะเป็นเรือไซส์ต่างๆนะครับ รวมทั้ง party boat ก็มีเนาะ ราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 1,000นะครับ นักท่องเที่ยวก็เยอะเหมือนกันวันนี้เป็นวันเสาร์ครับผม เนี่ยก็กิจกรรมก็จะประมาณนี้ที่นี่สำหรับคนที่ชอบกิจกรรมกลางแจ้งนะครับ ก็แนะนำเนาะเนี่ยน่าสนใจอยู่นะครับประมาณนี้อ๋อ Hawkesbury River Marina นะครับ สำหรับนะครับคลิปเที่ยวฮอคเกอรีริเวอร์นะครับก็คงเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันว่าคลิปต่อไปนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปเที่ยวที่ไหนกันอีกบ้างนะครับสำหรับวันนี้ก็คงเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย